สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่ที่หมู่ห้าบ้านปกงามนะครับอำเภอเนินตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับที่ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนลูกรังอยู่นะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะฮะ แปลงที่ผมจะนำเสนอขายต่อไปนี้เป็นแปลงพื้นที่ประมาณเก้าไร่นิดๆนะครับพื้นที่เก้าไร่ ด้านหน้าติดถนนลูกรัง นะครับ ด้านหลังเป็นคลองคลองล้อเป็นคลองล้อมเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ถัดจากคลองไปเบื้องหน้าผมวิวตรงนั้นคือทิวเขารักไทยนะฮะด้านหลังผมยอดเขาตรงนั้นคือยอดเขารักไทยเพราะฉะนั้นที่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหหลักฮวงจุ้ยดีมากๆเลยด้านหน้าติดถนน ด้านหลังเป็นคลองล้อมแล้วก็ปะทะด้วยภูเขาเป็น background อยู่ด้านหลังโอ้โหสุดยอดมากพื้นที่เก้าไร่นิดหน่อยหน่อยๆเนี่ยนะฮะแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะเริ่มจากตรงนี้นะครับนี่ฮะตรงมุมตรงนี้นะ ตรงมือที่ผมชี้อยู่เนี่ยตียาวไปนู่นเลยนะครับเลยพุ่มไม้ตรงพุ่มไม้ตรงนั้นคือแนวคลองเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วจากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไปถึงนู่นเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับพื้นที่หน้ากว้างตรงนี้น่าจะประมาณร้อยกว่าเมตรได้นะครับคุณจะทำเป็นบ้านสวนหรืออะไรก็ได้โหสุดยอดอ่ะพูดซะอย่างนี้แล้วมายังไงนะฮะถ้าคุณมาจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกวิ่งถนนหมายเลขหนึ่งสองเก้าห้านะครับกกไม้แดงเนินมะปรางขับรถตรงมา ตรงมาข้ามสะพานปลวกง่ามหรือสะพานชมพูนะครับนิดนึงและคุณแลทางซ้ายมือ จะมีป้ายว่าวัดบวกวัดปลวกงาม คุณเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับคุณเลี้ยวเข้ามาคุณจะผ่านตัววัดปลวกงามมากลางวัดเลยนะแล้วหลังจากนั้นมาก็จะมีทางเชื่อมต่อจากตัวตัววัดนะมาหลังวัดนะครับแล้วก็จะล้อมาเป็นถนนตรงนี้ด้านหน้าตรงนู้นเป็นถนนคอนกรีตตลอดแนวนะครับเป็นชุมชนใหญ่เลยนะชุมชนปลวกงามนะครับแต่ว่าเลยพอหลังวัดมาก็จะเป็นถนนลูกรังแต่ต่อไปเนี่ยในอนาคตตรงนี้น่าจะเป็นคอนกรีตนะครับไม่นานเพราะว่ามีเขามีหลักมีอะไรทาสีสีแดงไว้แล้วเป็นแนวละแนวถนนไว้แล้วนะครับแล้วก็ถนนเส้นนี้นะครับสามารถเนี่ยขับโค้งย้อนกลับไปไปบ้านสำรังได้นะครับมีแนวถนนอยู่นะฮะแล้วก็ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับไฟฟ้าต่อไม่ไกลนะ ตรงมือผมตรงนี้หลังต้นเนี่ยต้นไม้ต้นมะขามนี้ไปเนี่ยก็คือมีบ้านหลังหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นบ้านหลังนั้นก็ต่อไฟฟ้าไว้แล้ว ไอ้ตรงนั้นน่ะต่อเข้ามาตรงนี้เนี่ยดูแล้วแค่ประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับส่วนประปาเนี่ยแนวเนี้ยแนวถนนตรงเนี้ยเขาฝังท่อประปาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นที่ตรงนี้ไฟฟ้าประปาไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ห่างจากถนนใหญ่หมายเลขหนึ่งสองเก้าห้ามาเนี่ยแค่ประมาณน่าจะประมาณไม่เกินแปดร้อยเมตรนะครับถึงที่แปลงนี้เลยเดี๋ยวผมพาดูโดยรอบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็จะเลาะตามแนวแม่น้ำไปให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับตามมาครับ ตอนนี้ผมจะพาเดินไปดูแนวแปลงที่ดินแล้วนะครับ ตรงที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับขวามือผมเนี่ยจะเป็นที่ข้างเคียงนะครับเนี่ยเป็นสวนมะม่วงครับเป็นสวนมะม่วงเลยนะแล้วก็ซ้ายมือผมคือแนวแปลงที่ดินทั้งหมดที่ผมจะประกาศขายเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปถ่ายหน้าแปลงนะครับเนี่ยฮะ ตรงนี้ครับตรงใต้ดินตรงนี้เขาฝังท่อประปาไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยประปามีแน่นอนนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ต่อครับ หันหน้ามาตรงนี้นี่ฮะนี่คือแนวแปลงที่ดินทั้งหมดที่ผมจะประกาศขายนี่แหละครับพื้นที่เก้าไร่นี่แหละฮะเนี่ยทั้งหมดเลยนะ เนี่ยนะครับตอนนี้ครับเป็นพื้นที่ที่เขาเคลียร์พื้นที่ไว้สำหรับจะปลูกข้าวโพดนะครับ เนี่ย แนวนี้ทั้งหมดเลยเป็นที่โล่งเนี่ยแหละครับเนี่ยนะ แล้วก็วิวภูเขาเป็นไงฮะโอ้โหสวยจริงๆนะครับให้ดูนะฮะเนี่ย เนี่ยครับแนวภูเขาสวยมากๆเลย นี่ตอนนั้นคือเขารักไทยครับ เป็นที่เขารักไทย เดี๋ยวผมถ่ายอ่าซูมให้ดูนะ เนี่ยยอดเขารักไทย นะครับเนี่ยอยู่ไม่ไกลเลยนะฮะ นี่แล้วก็ด้านหน้าผมตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมปรับตรงนี้ต่อตรงเนี้ยตรงพุ่มไม้ตรงนั้นคือแนวคลองนะครับหรือแม่น้ำก็ได้แล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะครับคลองชมพูนั่นเองนะครับตามพิกัดผังของ Google เขานะฮะเนี่ยฮะ เอาละครับผมจะพาเดินไปแล้วนะฮะตรงนี้นะครับตรงที่ผมพาเดินอยู่ตรงนี้เนี่ย ด้านขวานะครับก็เป็น สวนมะม่วงของที่ข้างเคียงนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นแนวแปลงที่ดินที่ผมประกาศขายและถ่ายเมื่อกี้นี้นะครับที่ผมจะพาเดินไปตามแนวถนนก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปตรงท้ายแปลงที่ดินแล้วกัน ดูแลระยะน่าจะร่วมร้อยกว่าเมตรได้นะครับว่า ระยะเท่าไหร่อย่างไรเดี๋ยวผมแนบท้ายคลิปให้ชมแล้วกันนะครับ ตรงที่ผมจะถ่ายให้ดูเนี่ยมีต้นไม้ใหญ่นะครับแนวพุ่มไม้ตรงเนี้ยคือ แนวที่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยเป็นเป็นที่งอกนะครับเป็นที่งอกที่อยู่ใกล้ๆกับคลองนะฮะจะมีพุ่มไม้อยู่ใหญ่อยู่เยอะมากแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆตอนนี้ผมยืนถ่ายอยู่ตรงเนี้ยจะได้เห็นว่าเออต้นไม้มันขนาดไหนสูงประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้ท่านดูว่ามันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ขอนะฮะขอถ่ายแค่บริเวณตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะสลับคลิปนะครับไปดูท้ายแปลงให้ดูแล้วกันนะครับท้ายแปลงที่บอกว่าเป็นที่งอกนะครับ เนี่ยครับตรงนี้คือท้ายหรือว่าตรงริมแปลงนะครับ เริ่มมาจากตรงที่ผมยืนถ่ายเมื่อกี้นี้นะครับตรงนี้คือแนวเขตนะฮะแนวเขตแนวแปลงที่ดินตรงนี้เลยนะเนี่ย นั่นแหละครับแล้วก็ยาวไปนู่นเลยถึงพุ่มไม้ตรงนู้นเลยนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นภูเขาสวยๆนั่นแหละครับนั่นคือเขารักไทยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เนี่ยฮะ เนี่ยครับนี่คือทิวเขารักไทยนะครับ แล้วก็ตรงแนวแปลงที่ดินก็คือเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้คือเขต อ่าที่ที่เป็นที่งอกนะครับเป็นที่งอกเป็นเขาเรียกอะไรเดียเป็นแนวคล้ายๆกับเป็นแนวรอยต่อนะฮะ นี่ผมถ่ายดูนะ เป็นตรงเนี้ย จริงๆแล้วในรูปโฉนดเนี่ยตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะครับเป็นที่สาธารณะติดกับแนวถนนแล้วก็ติดกับคลองด้วยนะครับแต่ว่าก็มีส่วนที่ติดกับแนวแปลงที่ดินตรงที่ผมบอกด้วยแล้วก็มีต้นไม้ดูต้นไม้เนี่ยโอ้โหต้นไม้ต้นใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยนี่นะฮะ ตรงนี้นะครับนั่นที่ตรงนี้เป็นที่เขาเรียกอะไรเป็นที่หลวงหรือว่าที่สาธารณประโยชน์ละกันเนาะตรงนี้นะฮะรถเนี่ยสามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมพาดูคลองกันว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยผมพาเดินดูตรงนี้ก่อน นี่ ตรงนี้ครับสามารถเเดินทางแล้วเชื่อมต่อไปบ้านสำลังได้นะครับ มาดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ ติดคลองเลยนะครับแล้วถัดจากตรงนี้ไปก็เป็นแนวเขตแปลงที่ดินนี่แหละครับ เนี่ยเนี่ยคลองเนี่ยคลองชมพูนะครับหรือจะเรียกว่าแม่น้ำชมพูหรือลุ่มน้ำชมพูก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ยเป็นแนวคลอง นี่ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆอยู่โอ้โหต้นใหญ่ๆดูแล้วนะไอ้ต้นเนี้ย ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะ สองสามคนโอบได้นะครับแล้วก็มีนี่นี่ให้ดูตรงนี้อีก เนี่ยโอ้โหต้นใหญ่มากเลยเนี่ยเนี่ยครับ อันนี้ก็น่าจะสามคนสามคนโอบ เนี่ยมีต้นใหญ่ๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับแล้วก็แนวดินนะฮะแนวดินเนี่ย เสมอถนนครับตรงนี้นะแนวดินเสมอถนนเลย เนี่ย ผมจะพาไปดูแนวแปลงที่ดินนะครับที่เป็นรูปโฉนดนะส่วนตรงที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าเป็นที่งอกเนี่ย ไม่ได้อยู่ในโฉนดนะครับนอกเหนือโฉนดแต่ว่าเป็นที่ที่เราสามารถที่จะทำประโยชน์ได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินดูแล้วตรงแนวรถเนี่ยนะฮะตรงนั้นเลย ในแปลงที่ดินนะครับ อ่าตอนนี้ผมมาถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับเนี่ยฮะ แนวแปลงที่ดินแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่ผมถ่ายนะตรงที่บอกเป็นแนวที่งอกคือตรงนี้ นะฮะ เนี่ยตรงนี้เชื่อมต่อตรงนี้นะอ่ะผมพาลงไปดูดีกว่า ก่อนนี้ถึงแนวแปลงที่ดินนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับบางท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมคุณจะมาถ่ายอะไรที่นอกแปลงเยอะจังให้ความสำคัญกัน มากไปไหมนะครับก็จะบอกว่า มีความจำเป็นต้องบอกที่ข้างเคียงด้วยนะครับจะได้ละเอียดเดี๋ยวแนวแปลงที่ดินเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอย่างละเอียดเช่นกันนะครับก็ อ่าก็ เนาะเห็นใจกันเนาะลองดูนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่คือ แนวคลองที่ผมพูดถึงเนี่ยครับเนี่ยนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นที่ สวนเกษตรของคนอื่นเขาแล้วตรงนี้ก็เป็นแนวคลองนะครับแนวคลอง เนี่ยสังเกตดูเนี่ย นี่อันนี้น้ำน่าจะเป็นน้ำซอตอลิงเนี่ยกอไผ่ล้มอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย แล้วเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูนะเลยกอไผ่ตรงนั้นไปนั่นเองนะครับที่เป็นแนวที่งอกเพราะฉะนั้นตรงนี้คือแนวที่งอกนะครับคุณก็สามารถทำประโยชน์ได้นะฮะเนี่ยตรงนี้เขาก็มีเนี่ยที่สูบน้ำสูบน้ำจากคลองนี่แหละมาทำเกษตรเนี่ยสังเกตดูสายเนี่ย สายเนี่ยนะฮะเนี่ยเขาก็ สูบน้ำจากคลองเนี่ยน้ำเนี่ยมีตลอดปีนะครับไม่มีแห้งนะฮะ น้ำตรงนี้มาจากลุ่มน้ำมาจากนู่นเลยเขาผู้เขาเรียกอะไรนะทุ่งแสลงหลวงนะครับเป็นหุบเขาใหญ่เลยนะครับต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างเขื่อนนะฮะเพราะนั้นตรงนี้สามารถกักเก็บน้ำแล้วก็จัดระดับน้ำได้ด้วยนะครับอันนี้มันที่สูบน้ำเขาอ่ะแล้วผมพาขึ้นไปแล้วกันนะครับ ขึ้นไปก็จะไป เจอกับแปลงที่ดินที่ผมบอกเก้าไร่นั่นแหละครับนี่นะเอาละ นี่ ตอนนี้เขาทำบันไดขึ้นมาเลย นี่ฮะมาโผล่ตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับนี่คือแนวแปลงที่ดิน ทั้งหมดเดี๋ยวผมยืนถ่ายตรงนี้ก่อนละกันนะครับผมยังไม่เดินนะฮะ เนี่ย นี่คือแนวแปลงที่ดินที่ผมพูดถึงตรงพุ่มไม้ตรงนั้นคือแนวถนนนะครับ ตรงนี้คือแนวถนนนะ เนี่ยเป็นแนวถนน แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ผมจอดรถนะครับนะ ถึงแนวพุ่มไม้ตรงนั้นก็คือแนวเขตแปลงที่ดินนะครับ เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูแล้วน่าจะต่ำกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่งนะครับถ้าเผื่อว่าดูจากแนวนี้นะ แต่ถ้ามาจากแนว ที่ผมเดินลงมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็เป็นแนวเดียวกันเลย ระดับเดียวกันไม่ต่ำเลยนะครับ ก็ น่าจะตรงแนวถนนน่าจะเป็นแนวเนินหรือเปล่าไม่แน่ใจถึงสูงนะแต่ว่าตรงแนวที่เป็นที่ เขาเรียกอะไร ที่งอก กับที่แปลงเนี้ยนะครับระดับเดียวกันเลยนะครับ อ่ะผมพาเดินดูตรงนี้ต่อ เนี่ยทั้งหมดเลย รวมทั้งตรงนี้ด้วย ตรงไร่ข้าวโพดตรงนี้ด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยแนวแปลงทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะไปโผล่ตรงด้านหลังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละผมเดินมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับเมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมหันหลังให้ดูนะ อันนี้เป็นแนว พุ่มไม้แล้วก็ข้างหลังพุ่มไม้ก็จะเป็นคลองชมพูนั่นนะครับตรงถังสีน้ำเงินตรงนั้นคือที่ผมยืนเมื่อกี้นี้นะครับผมเดินต่อมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมาเจอที่ตรงเนี้ยนะครับลดหลั่นลงไปมีระดับของมันอยู่เนี่ยตรงแนวที่เป็นเนี่ยต้นข้าวโพดสีเขียวๆอยู่นี่คือแนวโฉนดทั้งหมดนะครับแนวโฉนดทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ ตรงพุ่มไม้ตรงนั้นคือคลองชมพูนะครับแล้วก็นั่นก็ วิวภูเขาเลยเนี่ย ตรงนั้นคือเขารักไทยนะครับ แล้วพอลดระดับลงมาอีกหน่อยหนึ่งน่าจะสักประมาณเมตรหนึ่งก็จะเจอที่ตรงนี้ เขาก็เคลียร์พื้นที่แล้วปลูกต้น ข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะติดกับแนวคลองตรงนี้คือที่งอกครับเป็นที่ติดแนวคลองนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยจริงๆที่ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นที่ที่ มีน้ำโอบล้อมเลยนะครับเป็นคลองชมพูโอบล้อมแนวแปลงที่ดินทั้งหมดนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินแล้วนะครับนี่ฮะ เมื่อกี้ที่ผมเดินมาที่บอกว่า มีทางเป็นที่งอกนะครับเนี่ยที่ต่ำกว่าแนวที่ปลูกข้าวโพดสีเขียวไว้นะครับเนี่ยผมเดินมาจากตรงนี้นะฮะ คราวนี้พอมาเดินมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะมาเจอเนี่ยครับเนี่ยฮะ เจอเนี่ยครับเจอคลองนะครับเพราะฉะนั้นคลองเนี่ยจะเป็นคลองที่ล้อมที่แปลงนี้เลยเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ให้ดูนะ เนี่ยเนี่ยครับ คลองล้อมเลยเนี่ย ตรงที่ผมถ่ายตรงนู้นน่ะสุดไอ สายตาคุณตรงนู้นก็คือตรงที่ผมถ่ายตอนแรกนะครับเนี่ยก็จะ เนี่ย คลองจะล้อมมานะครับน้ำก็จะไหลตลอดเวลาเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็เบื้องหน้าผมตรงนู้นก็จะเป็น เขารักไทยนะฮะเนี่ยแล้วก็เนี่ยคุณจะเห็นทิวเขาเนี่ยโอบล้อมเป็นสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงกลางแปลงที่ดินนะครับตรงหน้าผมเนี่ยที่เป็นพุ่มไม้ถัดไปก็เป็นคลองครับเดี๋ยวผมกำลังจะถ่ายภาพบนให้ดูนะครับว่าภูเขาโอบล้อมยังไงนะครับเนี่ยผมกำลังเลื่อนไปตรงนี้เป็น เขารักไทยนะครับ เขารักไทยนะ และที่สีน้ำตาลทางขวานั่นก็เป็นแปลงที่เคลียร์พื้นที่แล้วนะครับกำลังปลูกต้นกล้าอยู่ส่วนสีเขียวตรงนี้แนวแปลงที่ดินตรงนี้ก็ เป็นที่ที่ ปลูกข้าวโพดแล้วนะครับกำลังงอกเนี่ยเลื่อนมาเป็นพุ่มไม้แนวพุ่มไม้นั้นเป็นคลองหมดเลยครับ เป็นแนวคลองนะแล้วก็ สังเกตดูจะได้ยินเสียงตามสายอยู่นะครับเสียงตามสายตรงนั้นคือเสียงวัดปกงามเขานะครับเพราะนั้นอยู่ใกล้ๆวัดนะครับห่างจากวัดประมาณสี่ร้อยเมตรนะฮะ ตรงนี้ก็เขานะเขาตรงนี้คือเขาพนมทองครับ แล้วก็ เลยพุ่มไม้ตรงนี้ไปหน่อยเนี่ยนี่คือ เขาชมพูนะเพียงแต่ว่าพุ่มไม้นี่บังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวิวสวยครับโอ้โหภูเขาโอบล้อมเลยนะฮะเนี่ยครับ ผมพาเดินดูบริเวณโดยทั่วแล้วนะครับอบอกเลยว่าที่ตรงนี้นะฮะน่าสนใจนะครับน่าสนใจแล้วก็ดีมากๆห่างจากถนนใหญ่มานี่ไม่ไม่ไกลนะฮะดูแล้วน่าจะประมาณไม่เกินแปดร้อยเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากวัดปวกง่ามมาถึงเนี่ยน่าจะประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็เป็นชุมชนมีบ้านคนอยู่นะครับเสาไฟก็อยู่ตรงนั้นเลยตรงข้ามนั่นคือตรงข้ามคลองนะครับเลยไปก็เป็นนั่นนะเทือกเขาเขารักไทยยอดเขาสูงๆคือยอดเขารักไทยบ้านรักไทยที่เขาปลูกทุเรียนแล้วก็มีสวนผลไม้แล้วก็มีโฮมสเตย์แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเนินมะปรางนะครับมองมาก็จะเจอที่แปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับที่ตรงนี้ห่างจาก ห่างจากถนนเนี่ยน่าจะประมาณเมตรกว่าๆนะแต่ถ้าคุณเดินไปที่ผมพาเดินไปตรงนั้นอะ ระดับแนวถนนกับระดับที่ดินเนี่ยปรากฏว่าสามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับที่ตรงนี้ภูเขาเนี่ยโอบล้อมสามร้อยหกสิบองศา มีแม่น้ำล้อมแปลงที่ดิน ด้านหน้าเป็นถนนลูกรังอยู่ต่อไปนี่เป็นคอนกรีตแน่นะครับเพราะฉะนั้นที่ตรงนี้น่าสนใจอยู่ไม่ไกลเมืองไม่ไกลชุมชนนะครับแล้วก็เดินทางก็สะดวกด้วยไฟฟ้าถึงประปาก็ถึงด้วยนะฮะราคาเนี่ยผมขึ้นเหนือคลิปเรียบร้อยแล้วเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับสนใจลองมาดูนะครับเหมาะทำอะไรฮะทำจุดกางเต็นท์เหมาะทำรีสอร์ทเหมาะทำร้านอาหารร้านกาแฟนะฮะโอ้โหแจ๋วเหมาะจะทำบ้านสวนหรือคุณจะบอกเอ่อเหมาะทำที่ที่พักอาศัยยามเกษียณผมว่าแปลงนี้ก็โอเคเลยนะครับพื้นที่เก้าไร่กำลังดีตัวเลขสวยด้วยนะครับหรือว่าคนซื้อไว้ที่จะทำจัดสรรก็ได้คุณก็แบ่งสักครึ่งหนึ่งทำเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกแปลงละไร่ละไร่ก็ได้นะครับก็ทำกำไรให้คุณอีกมหาศาลเลยนะ นักลงทุนนะครับไม่ควรพลาดนะสนใจติดต่อมาแล้วกันนะครับขอบคุณที่ตามครับ
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe บ้านและที่ดินสองแควเพื่อไม่พลาดที่ดินใหม่ๆ ราคาถูกนะครับ